กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับช่วงแกะประเด็นนะครับช่วงนี้ก็ขออนุญาตหนังแต่ส่วนนะครับน้องเนนขออนุญาตไปก่อนเพราะว่าวันนี้เรามีผู้ร่วมรายการและก็ต้องทิ้งระยะห่างนะครับ1 เมตรนะครับโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีการปิดศูนย์การบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าวก่อนหน้านี้พี่น้องทราบกันแล้วนะครับ แล้วก็ดำเนินการรวมถึงการปรับรูปแบบในการอำนวยความสะดวกแก่นายจ้างและก็แรงงานต่างด้าวด้วยนอกจากนี้รัฐบาลก็ยังได้ออกมาตรการในการช่วยเหลือประกันสังคมเรื่องเหล่านี้แล้วครับวันนี้จะมาแกะประเด็นพูดคุยกับทางด้านของท่านเจมจิต พูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตนั่งห่างกันนะครับ
ค่ะ
1 เมตร
1 เม็ด
1 เมตรตามกำหนดนะครับ
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ประเด็นที่จะพูดคุยกันก็เกี่ยวโควิดนะครับท่านรอง
ค่ะ
เรื่องการปิดศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ OOS แรงงานต่างด้าว
ค่ะ
สาเหตุครับ
ค่ะก็จริงๆศูนย์บริหารจัดการแรงงานต่างด้าวนะคะก็คือศูนย์ บริการเบ็ดเสร็จนะคะ ซึ่ง
One Stop Service
One Stop Service ซึ่งเราเปิดตามดำเนินการตามการขั้นตอนการขออนุญาตแรงงานต่างด้าวรอบใหม่นะคะ
ครับ
ของปี 2562-63 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2562 ก็เปิดให้มีการขอต่อใบอนุญาตสำหรับแรงงานที่ ทำงานในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในทั่วประเทศ ใน 3 สัญชาติ ซึ่งเราเปิดตั้งแต่วันศูนย์บริการแรงงานเบ็ดเสร็จและ OSS เราเปิดตั้งแต่วันที่
ครับ
16 ธันวาคม 2562 นะคะ แล้วก็มีกำหนดระยะเวลาปิดศูนย์ดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ ภายในวันที่ 31 มีนาคมวันนี้นะคะ
คือวันนี้
ก็คือวันสุดท้ายของการต่อขอดำเนินการตามขั้นตอนนี้นะคะแต่เนื่องจากว่าจาก
ครับ
ระยะเวลาของช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะสถานการณ์ของโรคโควิด -19 นะคะ
ครับ
ก็ทำให้จะมีการประเมินว่าศูนย์บริการเบ็ดเสร็จแรงงานด้านแรงงานนะคะ ซึ่งเราต้องรับ จำนวนนายจ้างลูกจ้างที่มาติดต่อขออนุญาตจำนวนมากนะคะ ก็ต่อวันหนึ่งก็ไม่น้อยกว่า1,000 คน เพราะนั้นก็มีความเสี่ยงนะคะในเป็นพื้นที่แล้วก็กิจกรรมที่เสี่ยงที่จะ
ครับ เสี่ยง
ใช้มาตรการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขคือต้องห่างเฝ้าระวังโรคป้องกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้ เสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะดำเนินการ ปิดในศูนย์บริการตรงนี้เพื่อลดไม่ให้มีการใช้คนพบรวมตัวกันจำนวนมาก ก็ ปิดตั้งแต่วันที่ตามประกาศของจังหวัดนะคะปิดตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2563 แต่ในขั้นตอนของการอนุญาตนะคะก็เปิดทำการปกติณที่ตั้งของหน่วยงานนั้นนะคะของทุกขั้นตอน
ครับ
ตั้งแต่การยื่น name list ก็คือยื่นที่จัดหางานคือลงระบบนะคะท่านสามารถลงระบบได้ตัวเองแล้วก็ไปยื่นที่จัดหางานซึ่งตรงนี้ไปที่ทำการได้เลยภายในวันนี้เท่านั้นนะคะเฉพาะขั้นตอนนี้ภายในวันที่31มีนาคมเท่านั้น
ครับ อ๋อ คือยัง ไงนายจ้างก็จะต้องลง
ในไง 31มีนาเพราะว่าระยะเวลาของตรงนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายรวดเร็วเพราะนั้นนายจ้างลูกจ้างก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วแต่ขั้นตอนอื่นก็มีมาตรการในการที่จะขยายนะคะก็คือ
ในระบบ 31มีนา
ตอนนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนทุก ท่านนะคะได้ทราบว่าในส่วนของเป้าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดิมเรามีแรงงานที่จะต้องดำเนินการจำนวน 69,000 เศษนะคะ
ครับ
69,000 เศษซึ่ง หลังจากที่ได้ดำเนินการระยะหนึ่งกรมกระทรวงแรงงานและกรมจัดหางานก็ได้มีการปรับเป้าลงเนื่องจากว่าสาเหตุที่ปรับเป้านะคะก็เนื่องจากว่ามันจะมีกลุ่มของแรงงานที่มีการเดินทางกลับประเทศไปบ้างแล้วแล้วกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเดินทางเข้ามาทำงานใหม่ด้วยตามระบบของ
ครับ
MOU นะคะที่ไม่ได้เข้าของการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวกลุ่มที่3ก็คือเปลี่ยนนายจ้างใหม่และยังไม่ได้ขอต่อในนายจ้างเดิมเพราะนั้นเป้าเลขกลมๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือ
ครับ
45,000 คนเพราะนั้น 45,000 คนขณะนี้เรายื่น name list แล้วประมาณ 57,000 ก็คือสูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้แต่ก็เปิดให้จนถึงวันนี้
อ๋อ ครับ
นะคะวันนี้นะคะก็คือ31 deadline ทั้งหมดนะคะแต่ขั้นตอนอื่นคือตรวจสุขภาพตรวจลงตราวีซ่าซึ่งตรงนั้นไปที่หน่วยได้เลยเช่นสาธารณสุขที่ในกรอบนะคะเช่นของสาธารณสุขในเขตอำเภอเมืองก็โรงพยาบาลสุราษฎร์ในนอกเขตก็โรงพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนทั้งหมดได้นะคะแล้วก็ขั้นตอนของตรวจลงตราวีซ่าก็ไปที่
ครับ ครับ
สำนักงานตม.
ตมได้
ได้ปกตินะคะปกติก็คือไปที่นั่นอยู่แล้ว
คือสรุปว่าเราปิดศูนย์วัสดุแต่ว่า
ปิดศูนย์เพื่อไม่ให้รวมคนแต่ขั้นตอนอื่น
แต่ ยังมี
ค่ะแต่มาตรการของแต่ละหน่วยงานนะคะก็ใช้มาตรการเฝ้าระวังโรคเช่นกันก็คือระยะห่างการใส่หน้ากากการติดต่อทั้งหมดใช้มาตรการเดียวกันแต่ว่าไม่ให้รวมในที่เดียวกันทั้งหมดนะคะแล้วก็ส่วนที่เรา
ครับผม
ที่ขยายนะคะในขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรื่องของการปรับปรุงทะเบียนประวัติตรงนี้ของเฉพาะของปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดจะอยู่ที่ โรงเรียนธุระเทคโนเพราะว่าที่เดียวหน่วยเดียวนะคะหน่วยเดียว
ยังอยู่ที่เดิมหน่วยเดียว
ที่หน่วยเดียวเพราะว่าเขาต้องเคลื่อนย้ายในเรื่องของระบบของ การบันทึกของการทำบัตรมันก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากเพราะนั้นก็จะเปิดจนถึงปรับทะเบียนบัตรจนถึงซึ่งก็ขยายตั้งแต่จน จนตั้งแต่พฤษภาในเรื่องของการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนบัตรนะคะตั้งแต่พฤษภาถึง 30 มิถุนายนเท่านั้นหลังจากนั้นคือผิดกฎหมายทั้งหมด
ครับขั้นตอนเหล่านี้นายจ้างทราบไหมครับ
ดำเนินคดี ทราบค่ะเพราะว่าได้มีทั้งส่งประกาศถึงตัวทั้งในเรื่องของการแจ้งขั้นตอนทั้งหมดแล้วก็กำหนดระยะเวลาได้ทราบ
จะมาบอกว่าไม่ทราบหนีโควิดไม่ได้นะครับ
ไม่ทราบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนของตรงนี้ก็จะมีอยู่จำนวนที่ยังไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนบัตรถ้าดูเลขกลมๆก็ประมาณ 28,000 ถึง 30,000 นะคะในระยะเวลา3 เดือนพฤษภามิถุน2 เดือนนะคะที่ปรับปรุงทะเบียนบัตรก็อาจจะ อย่างต่ำเฉลี่ยก็คือวันละ1,000 คนก็ถือว่าได้แต่ว่าขั้นตอนนี้ถือว่าท่านได้ถูกอนุญาตได้รับถ้าในขั้นตอนของขอรับใบอนุญาตตท2ของตม.แล้วก็ถือว่าถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าใช้เหมือนใบชั่วคราวก่อนที่จะไปทำทะเบียนบัตรที่ปกครองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แต่ถ้าหลังจากนั้นท่านก็อธิบายเอาว่า
ครับ ครับ
ทำไมถึงไม่ไปทำให้ถูก
ทำไมถึงไม่ไปทำ
เสร็จเรียบร้อยก็คือบัตรมีอยู่แล้วแต่บัตรชั่วคราวกับบัตรจริง
ครับ มีความผิดด้วยไหมครับหลังจากนี้
ค่ะ ก็อันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาโทษด้วยนะคะ
โทษสูงด้วย นะครับ
หลังจากที่ขยายเวลาไปแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นนายจ้างก็ต้องดำเนินการนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับท่านรองนะ
ค่ะ วันนี้สุดท้าย name list นะคะแต่ขั้นตอนอื่นก็ตามระยะเวลาที่ประกาศขยายไป
ครับผม ครับมาอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านรองดูแลอยู่นั่นคือเรื่องของประกันสังคมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การช่วยเหลือแรงงานในระบบประกันสังคมกลุ่มแรกคือมาตรา 33 นะครับ
ค่ะ
จากกรณีโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือมาตรการเยียวยาของด้านแรงงานนะคะของตามผู้ที่ได้รับกระทบจาก สถานการณ์โรคโควิดซึ่งของแรงงานจริงๆมันก็จะมีอยู่3กลุ่มหลักนะคะก็คือกลุ่มที่1กลุ่มที่เป็นแรงงานในระบบ
ครับ
แรงงานในระบบก็คือมีจดทะเบียนกับประกันสังคม
ครับ มีนายจ้าง
มีนายจ้าง
ครับ
ลูกจ้างนายจ้างนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นใช้ข้อตรวจสอบข้อมูลกับข้อมูลกลางของประกันสังคมทั้งหมดจริงๆของตรงนี้ของสุราษฎร์ธานีมีทั้งหมด 144,000 เศษนะคะส่วนของสมุยจะแยกกันมีทั้งหมด 49,000 เศษนะคะ 49,604 คนของสมุยก็คือตรงนี้คือแรงงานที่ในระบบนะคะเพราะนั้น
ที่เราเรียกว่ามาตรา 33
มาตรา 33 แล้วก็มาตรา
ครับ
33 มาตรา 39 มาตรา
39
40 39 ก็คือผู้ที่ไม่ได้จ่ายค่าเงินสมทบเป็นระยะ 6 เดือนติดต่อกันแล้วเข้ามาจ่ายใหม่ก็ตรงนี้ก็มีกลุ่มใหม่ก็จะมีมาตรการที่ต่างกันมาตรการของตรงนี้นะคะถูกต้องในระบบนี้หลังจากตรวจสอบข้อมูลแล้วที่ประกันสังคมนะคะก็จะมีการ ลดอัตราเงินสมทบนายจ้างนะคะจากร้อยละ 5 เป็นร้อยละ 4ช่วยนายจ้างค่ะร้อยละ
อันนี้ที่ช่วยนายจ้างนะครับ
4แล้วก็ ถ้าผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็จะลดอยู่ในอัตราร้อยละ 1 แล้วก็ถ้าผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ร้อยละ 1.8 นะคะซึ่งขยายระยะเวลา ตรงนี้ไป 3 เดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม
อันนี้กรณีที่ นายจ้างยังดำเนินการอยู่
ในระบบ ค่ะในระบบ
คือยังไม่ปิด
ไม่ปิดก็คือมีการปกติแต่ว่าลดเงินอัตราเงินสมทบ
ลด ก็ นายจ้างจ่ายเงินสมทบมาน้อยลงนะครับช่วยนายจ้างนะครับแต่ถ้าปิดแล้วครับ
น้อยลงจาก 5ค่ะ ถ้าปิดก็จะอีกมาตรการหนึ่งก็อีกมาตรการหนึ่งนะคะก็จะมีมาตรการของทั้งประกันสังคมตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวต้องเป็นลักษณะของประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ค่อนข้างที่จะชัดเจนก็คือว่าจ่ายเงินไม่น้อยกว่าร้อยละเท่าไหร่นะคะตรงนี้ขอไม่ค่ะ
ถ้าโรงแรมบริษัทปิดนะ ครับ อืมครับ อ๋อนะครับกรณีบริษัทห้างร้านปิดอ่า
กรณีปิดนะคะที่ได้รับผลกระทบอันนี้ก็ขออนุญาต ไปดูในประกาศนะคะแต่ตอนนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะคะว่า
อืม
สำนักงานประกันสังคมซึ่งรับในการที่จะตรวจสอบของทั้งหมดนะคะประชาชนที่อยู่ในระบบก็จะไปจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็เพื่อลดความเสี่ยงนะคะให้ท่านเข้าระบบเป็นหลักนะคะ
อืม ออนไลน์
ออนไลน์ซึ่งตรงนี้ก็สามารถติดต่อ
ครับเว็บไซต์
1506 ประกันสำนักประกันสังคมได้
อืม
นะคะถ้าสมมุติว่าเกิน100ต่อวันแล้วก็แออัดเราก็จะปิดการบริการชั่วคราวให้เข้าระบบอย่างเดียวจนกว่าถึงช่วงหนึ่งนะคะอันนี้ก็แจ้งแต่ยังไม่ประกาศหมายถึงว่าเราประเมินสถานการณ์ว่าถ้าคนรวมจำนวนเยอะจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค
ครับ อืม กรณีที่มีการเลิกจ้างงานเยอะๆคนอาจจะไปลงทะเบียนเยอะๆ
แต่
อันนี้ก็ขอให้ลงออนไลน์ดีกว่า
ค่ะ อันนั้นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะของอีกกลุ่มหนึ่งนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ได้รับผลกระทบโดยรวมเลยทั้งพวก
ครับ
ลักษณะของกลุ่มแรงงานทั่วไป
อ่า
ที่นอกระบบนะคะทั้ง
สาม ไม่ใช่39 40ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ในระบบอันนี้นอกระบบก็คือเข้าเว็บไซต์ของ
ไม่ใช่ในระบบนี้อันนี้ครับ
www เราไม่ทิ้งกัน .com
อ๋อ5,000 บาทนะฮะ
ซึ่งตรงค่ะ 5,000 บาทซึ่งตรงนี้ก็กระทรวงการคลังเขาเปิดซึ่งก็ไม่จำกัดเวลาท่านไม่ต้องแบบ ร้อนใจนะคะเพราะว่าเขาก็จะเปิดแล้วตรวจสอบนะคะขั้นตอนทั้งหมดก็ดูประกาศนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างตรงนี้ก็
อืม ครับ คือตอนนี้ก็ยังลงได้อยู่
เช็คให้ชัด ลงได้
ครับ
แต่คนจะพยายามที่จะลงซึ่งมันระบบมันก็อาจจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นก็เรียนดูประกาศของกระทรวงการคลังโดยตลอดนะคะ
ไปวันแรกๆฮะ ครับ ครับผมเรื่องที่ถามกันมามากครับท่านรองครับเรื่องของการรักษาพยาบาล โควิด การตรวจหาเชื้อเนี่ยจะเบิกประกันสังคมได้ไหมอันนี้
จริงๆของประกันสังคมเขามีช่องทางอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะของประกันสังคมได้หมดถ้าไม่ใช่เป็นผู้ป่วยผู้ป่วยก็เข้าพรบโรคติดต่อ
ครับ
2558 ก็คือรัฐดูแลทั้งหมดอยู่แล้วแต่ของเรื่องของสิทธิประโยชน์นะคะก็คือเขาก็จะมีมาตรการว่าถ้าไม่ได้ทำงานหรือกัก
ครับ อืม
15 วันเนื่องจากการสัมผัสผู้ใกล้ชิด ก็รับเงินกรณีว่างงานได้50%ของค่าจ้างไม่เกิน
อืม
60 วันในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าหน่วยงานสั่งให้หยุดกิจการมัน หลายมาตรการอยู่
ครับ ครับ
นะคะว่าเราเข้าข่ายในเงื่อนไขคุณสมบัติในลักษณะอย่างไร
อืม
ค่าของการสิทธิประโยชน์จริงๆมันเข้าช่องทางของการบริการ ของประกันสังคมถ้าไม่เป็นลักษณะเข้าข่ายของพรบโรคติดต่อนะคะก็ ก็สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้กรณีที่เป็นนะคะ
อันนี้นายจ้างเองต้องวันนี้จะต้องมีการปรับตัวหรือการช่วยเหลือลูกจ้างไงบ้างครับ
จริงๆนายจ้างดูในมาตรการนะคะศึกษามาตรการของจริงมาตรการของรัฐนะคะในเรื่องด้านแรงงานทั้งที่ยังจ้างงานอยู่แล้วก็มาตรการที่นายจ้างได้รับสิทธิในการทั้งไม่ว่าลดแล้วก็ในเรื่องของขยายระยะเวลาแล้วก็ในสิทธิ์ของลูกจ้างที่ได้รับด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็ขอให้ดูให้ชัดเจนแต่ในกรณีที่ปิดหรือสั่งเลิกจ้างอันนี้ก็ตรวจสอบดูว่าเข้าข่ายของพรบสวัสดิการ ของพรบสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหรือไม่เข้าข่ายใดตรงนี้นายจ้างลูกจ้างก็ต้องดูนะคะก็จะประกาศอยู่ทุกระยะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าทางจัดหางานทางประกันสังคมหรือทาง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะเข้าถึง
ครับ
ของกลุ่มนายจ้างลูกจ้างทั้งหมดนะคะก็ที่เป็นห่วงอยู่ก็คือเรื่องของประชาชนทั่วไปซึ่งตรงนี้ก็มีเว็บไซต์นะคะก็ประกาศทุกระยะซึ่งกระทรวงการคลังนะคะเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการ
ครับ
แล้วก็ท่านก็คิดว่าคงไม่ต้องห่วงเพราะว่ารัฐคุ้มครองรัฐดูแลอย่างทั่วถึงถ้าเข้า
เข้าหลักเกณฑ์
หลักเกณฑ์คุณสมบัตินะคะตามนั้นนะคะก็มีหลายประการที่เป็นข้อกังวลอยู่
คุณสมบัติครับ ครับผม อีกหนึ่งเรื่องครับข้อสุดท้ายครับท่านรองครับเมื่อวานจังหวัดประกาศมาเรื่องมาตรการของจังหวัดอันนี้มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหลังจากสถานการณ์นะคะท่านผู้ว่าก็ได้ประกาศทุกระยะนะคะเพื่อลดความเสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงกิจกรรมที่เสี่ยงก็ประกาศของจังหวัดภายใต้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะทุกระยะในมาตรการในเรื่องของเร่งด่วนนะคะแต่ล่าสุดนี้นะคะก็เพื่อที่ไม่ให้เกิดของเขาเรียกว่า super spreader ก็คือการกระจายในวงกว้างนะคะเราต้องการควบคุมในช่วงนี้ให้อยู่ในจำกัดเพื่อช่วงนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าถ้าเราไม่ควบคุมมันจะไปในวงกว้างและหลังจากนั้นเราไม่สามารถที่จะรองรับได้ มากแต่ว่าถ้าเราอยู่ในเส้นกราฟที่ต่ำลงที่ลดลงเราก็สามารถที่จะควบคุมได้นะคะเพราะฉะนั้นมาตรการมันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแต่ที่ท่านผู้ว่าได้ประกาศมาเนื่องจากประเมินสถานการณ์แล้วว่าการแพร่ในวงกว้างโดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะก็มีประกาศมาเมื่อคืนนะคะก็มีผลตั้งแต่วันที่1เมษายนถึงวันที่15เมษายน2563ก็อย่างห้างสรรพสินค้าแต่ว่าเปิดเฉพาะบางส่วนนะคะเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าต้องซื้อจับจ่าย
ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องของการบริการยาร้านขายยาเวชภัณฑ์ต่างๆพวกนี้ค่ะแล้วตลาดสดตลาดนัดก็เปลี่ยนตรงนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนก็คือเราขอให้ความร่วมมือเพราะว่าอันนี้เป็นมาตรการที่ต้องดำเนินการนะคะตัวเลขเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้เราประเมินสถานการณ์ได้นะคะก็
ครับ ใช่ ครับผม แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านเจมจิตพูลสวัสดิ์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ